Amazing โป่งแยงของแท้ครับ 6 ไร่ 34 ตารางวา อยู่ติดทางหลวงแผ่นดินสายเชียงใหม่ แม่ริมสะเมิงนะครับ อยู่ในหมู่บ้านโป่งแยงตำบลโป่งแยงนะครับ ห่างจากโรงแรมปานิมานนิดเดียว ติดทางหลวงกิโลเมตรที่ 19 นะครับ ขวามือ มีน้ำตกมีน้ำแร่สองบ่อครับ เหมาะทำโรงแรมที่พัก